CXBOX unlocks the power of Zendesk ในโลกของการแข่งขันทางการตลาด การส่งข้อความที่โดนใจให้กับแขกที่ใช่นั้นไม่ง่ายเลย เมื่อข้อมูลกระจัดกระจาย เป้าหมายไม่ชัดเจน แคมเปญส่วนใหญ่มักพลาดเป้า CXBOX Hub รวบรวมข้อมูลของโรงแรมไว้ในที่เดียว ช่วยให้คุณแบ่งกลุ่มลูกค้า สร้างแคมเปญ และส่งออกไปได้อย่างแม่นยำ ดึงดูดแขกที่รักกิจกรรมกลางแจ้ง ด้วยข้อเสนอที่พวกเขาสนใจ มัดใจคอปาร์ตี้ด้วยงานอีเวนต์บาร์และ Happy Hour สุด Exclusive สร้างความประทับใจให้สายชิลด้วยโปรโมชั่นสปาที่ส่งถึงมือในจังหวะที่เหมาะที่สุด ตั้งแต่การแบ่งกลุ่มถึงส่งแคมเปญ CXBOX Hub ช่วยคุณสื่อสารได้ตรงใจทุกครั้ง CXBOX Hub เปลี่ยนข้อมูลให้เป็นประสบการณ์สุดพิเศษสำหรับแขกของคุณ